สวัสดีค่ะ วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันวิสาขบูชา ซึ่งมีอีกชื่อว่าพุทธชยันตีหรือพุทธปูรณีมา ซึ่งเป็นวันสำคัญทางศาสนาพุทธ สำหรับพุทธศาสนิกชนทั่วโลก สมัชชาแห่งสหประชาชาติ ยกย่องให้วันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญสากล เพราะเป็นวันคล้ายวันที่เกิดเหตุการณ์สำคัญทางศาสนาพุทธ สามเหตุการณ์ด้วยกัน คือวันประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพานของพระโคตมะพุทธเจ้า โดยทั้งสามเหตุการณ์ได้เกิดขึ้นณวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหก ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทุกท่าน เดินทางเข้าวัด ตักบาตร รักษาศีล เจริญภาวนา และเวียนเทียนเพื่อระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยในวันวิสาขบูชา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะ